กังตังที่อยู่ในการปกครองของซุนกวนขณะนี้กำลังประสบปัญหาจากการก่อกวนของลิบองและกำเหลง และเพื่อปราบปราม ซุนซั่งเซียงกับลกซุน จึงแอบไปที่ต้นน้ำของแม่น้ำแยงซีซึ่งเป็นที่หลบซ่อนตัวของพวกเขา แต่ทว่าทั้งคู่กลับเสียทีถูกพวกของลิบองและกำเหลงจับตัวเอาไว้ได้
บอก ว่ายังไงนะ
เร็วเข้า รีบระดมกำลังพล ส่งคนเอาไปช่วยทันที
ช้าก่อน เดี๋ยวข้า ไปเอง
SD กันดั้มสามก๊ก ตอนบุตรในตาสีครามแห่งกังตัง
นายน้อยตอนนี้ข้าเรียกระดมพลออกช่วยเหลือแล้ว รอก่อนเถอะครับ
เรื่องแบบนี้รอไม่ได้หรอกนะ
ถ้างั้น ท่านคิดจะเป็นคนดีอย่างนั้นเหรอครับ
สร้างเสียงน่ะ เป็นน้องสาวของข้านะ
นายน้อยโปรดรอก่อนตอนนี้นายน้อยคือประมุขของตระกูลซุน ถ้าตั้งใจจะออกไปสู้แล้วก็ นี่ครับ
ฮะ ท่านลุง
ท่านกุนซือมันจะดีเหรอครับ
คราวนี้ อาจจะถึงเวลาพิสูจน์กันแล้วก็ได้ ว่าท่านซุนกวนเหมาะสมที่จะเป็นประมุขของตระกูลซุนปกครองแผ่นดินกลางต่างหรือไม่ พวกเรา มีหน้าที่ต้องคอยดู
<laughs>
ทำกับข้าวแบบเนี้ยอย่าคิดว่าเรื่องมันจะจบง่ายๆนะ
ไม่จบอยู่แล้วน้องเพราะเดี๋ยวพวกทหารก็ยกขโยงมาช่วยพวกเจ้าอยู่แล้ว
เฮ้ย กองทัพของพวกเราเก่งนะจะบอกให้
เหรอ เหรอ
ตัวอย่างก็ท่านไท่สูจู้ที่ปราบข้าศึกนับร้อยด้วยตัวคนเดียว แล้วก็คุณเสืออัจฉริยะท่านจิวยี่มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้น พวกเจ้ารีบๆปล่อยพวกเราตอนนี้จะดีกว่านะ
น่าสนุกดีนี่
เอ๊ะ
ใครอยากเจอมานานแล้วยิ่งพวกมันเก่งมากเท่าไหร่งานฉลองก็ยิ่งสะใจมากเท่านั้นน่ะ
งานฉลองเหรอ
หมายถึงไฟชีวิตที่ลุกโชนจากการต่อสู้ยังไงล่ะ
ชีวิตไม่มีแก่นสาร
องค์หญิงครับ
ถ้าอยากสู้มากนั้นแล้วก็เดี๋ยวข้าจะเป็นคู่ต่อสู้ให้เอง แก้ชื่อให้ข้าเดี๋ยวนี้เลยสิ
นั่นไง
อุ๊ย
อยู่ให้มันนิ่งๆหน่อยอยากเจ็บตัวแล้วหรือไง
หยุดนะ
เสียงใคร
เฮ้ย เซ็ก
บ้าน่ะเจ้าตายไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาทางนี้แล้วเฮ้ยกลัว
อ้าวนึกว่าแมน
ท่านพี่ซุนกวนท่านมาช่วยพวกเราเหรอ
ซุนกวนงั้นเหรอ
เฮ้ยเจ้าคนน้องที่ไม่เอาไหนนั่นหรอกเหรอทำให้เข้าใจผิดหมด
ข้าขอน้องสาวกับลกซุนคืนละ แต่ถ้าพวกเจ้าขัดขวางข้าไม่ปราณีนะ
ฝีมือกระจอกก็จะอวดเก่งอีกแล้วแกน่ะ
โอ้ยน่าหนุกหนานแบบนี้ต้องเจอกันหน่อยละมั้งเฮ้ย
จะไปช่วยลกซุนทีนะ
ตกลงค่ะ
เฮ้ย ฮะนี่ของเยอะฮับไอ้
ย
จ้า เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เบาเหมือนกันนี่น้องเฮ้ย นี่นะ จิ้มจิ้มฮะ ยังกระจอกอยู่ถ้าเป็นซุนเซ็กจะต้องเก่งวันนี้อย่างแน่นอนเฮ้ย
เฮ้ย
นี่
ใหญ่ของข้าทำไมเหรอ
โอ้ยข้าได้ยินมาว่าเขาคือวีรบุรุษที่ห้าวหาญเหมือนกับพยัคฆ์นี่นะเตะซะเลย
อะ
เซเซ
รับไป ฉลามพิฆาต
ฮะ กำแพงแสงฟ้า
กันไว้ได้เหรอ
เฮ้ยท่านั่นมันอะไรอะ
พวกเจ้ามีฝีมือขนาดนี้แท้ๆ แล้วทำไมถึงไม่เอามันไปใช้ทำอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์มากกว่า
ขี้เกียจ
จริงด้วยพวกเจ้าเราเอาแต่ก่อความเดือดร้อนสร้างความรำคาญให้กับชาวกังตาไปวันๆหนึ่งเป็นลูกผู้ชายซะเปล่าไม่อายบ้างหรือยังไงฮะ
ไม่อายออกหน้าด้าน
ยกหูหน้าพวกเราเองก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนี้ตั้งแต่แรกสักหน่อย
ถ้างั้นมาทำอะไรที่กังตังนี่ล่ะ
ถามไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะเพราะยังไงก็คงมาด้วยเหตุผลไร้สาระนั่นแหละ
นี่ถามจริงฮะจะหยามพวกเราไง เหตุผลที่พวกเรามาที่กังตังเนี่ย
บอกก็ได้พอต่อสู้รบกับซุนเซ็กยังไงเล่า
เอ๊ะ
งงเหรอ
ทำไมถึงได้มาหาพี่ใหญ่ซุนเซ็กล่ะ
เพราะพวกเราได้ยินมาว่าที่กังตังมีขุนพลชาติพยัคฆ์อยู่ไงล่ะ ข้าอยากเจอกับผู้ชายที่ยอดเยี่ยมคนนั้น ข้าอยากอยู่กับผู้ชายคนนั้น แล้วจุดไฟแห่งชีวิตให้ลุกโชนยังไงเล่า
รู้ความเจ็บปวดของผู้อื่น มีน้ำจิตน้ำใจนึกถึงผู้อื่น สิ่งเหล่านั้น ก็เป็นความกล้าหาญที่แท้จริง
ท่านพี่
อันนี้เจ้า จะทำอะไร
ข้าไม่อยากสู้กับพวกเจ้าแล้วนะ
อ้าว
ฮะ
จะว่าไงนะ
ก็พวกเจ้าเนี่ยมาเพราะว่านับถือพี่ชายของข้านี่นะ ถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าก็คือครอบครัวของข้า
เอางั้น
ข้าทำร้ายคนในครอบครัวของข้าไม่ได้หรอกนะ
ตาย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 เฮ้ยเฮ้ย
นับญาติเลย
ขำกลิ้งขำกลิ้ง เฮ้ยถ้าเป็นพูดจาซะใหญ่โตที่แท้เจ้าก็แค่กลัวตายเนี่ยแล้วน้องชายของซุนเซ็กพยัคฆ์แห่งกังตังอ่ะ
ฮะ
มองหน้ามีปัญหา ไม่ต้องถึงขนาดชาติพยัคฆ์แบบซุนเซ็กนั่นก็ได้อย่างน้อยๆก็ลองแสดงอำนาจของลูกแมวให้ข้าดูหน่อย
พวกเจ้า
การปกป้องราษฎรและครอบครัว คือหน้าที่ของประมุข และประมุขของกันตังในขณะนี้ก็คือตัวข้าเอง ดังนั้นข้าจึงหันอาวุธใส่พวกเจ้าไม่ได้ นั่นคือความกล้า ของข้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันนี่มันหรือว่าเฮ้ย นี่คือพยัคฆ์ อำนาจของพยัคฆ์ ชัดเลยชัดเลย คือมา เฮ้ยเมื่อกี้นี่มันเห็นไหมเห็นไหม
ข้าก็เห็นเหมือนกัน ใช่ไม่ผิดแน่
อ้าวงั้นก็หมายความว่าเฮ้ย ไอ้หมอนี่ โอ้พยัคฆ์ยังไม่ตาย
ขอบคุณมากนะลิบอง
ฮะ ขอบคุณงั้นนะ เฮ้ยเจ้าทำตัวแบบนั้นเดี๋ยวก็ถูกหยามน้ำหน้าเอาอีกหรอกมาให้ตายสิปะโถความเป็นลูกผู้ชายของเจ้ายังใช้ไม่ได้ แม่ดูไปดูมา มันก็พอจะมีคุณสมบัตินะถ้ามีคนไฟแรงคอยตามประกบมันอาจจะดีขึ้นบ้างก็ได้ ว่าไงพวกเราคอยติวเข้มหน่อยไหม
ถ้าหมอนี่คือลูกผู้ชายตัวจริงแล้วก็มันก็คุ้มที่พวกข้าจะจุดไฟให้ชีวิตให้ลุกไหม้พรึบอีกครั้ง
หมายถึงอะไรเหรอ
อ้าวนี่โง่เนี่ยยังไม่เข้าใจอีกหรือไง ข้ากำลังบอกว่าพวกเราจะเป็นคนดูแลเจ้าเองยังไงเล่าปะโถ
เอ๋
พี่เลี้ยงอ่ะพี่เลี้ยง
มันเป็นยังไงมายังไงกันแน่ล่ะเนี่ย
อ้าวปะโถก็คิดซะว่าพวกเราลงเรือลำเดียวกันแล้วก็ได้ เอาง่ายๆอย่างนี้แหละ
ขออยู่ด้วยขอกินด้วย
ท่านจือยี่เสียงนี่มัน
ดูนั่นสิครับ
เอา นั่นมัน
ยาฮู มาลองขี่ดูแล้วมันก็สนุกดีเหมือนกันนะอันเนี้ย
องค์หญิงครับซิ่งเร็วเกินไปแล้วนะครับ
นี่นะ
องค์หญิงครับ
เลิกก่อกวนชาวบ้านได้แล้วนะ
ถ้าจะคอยดูแลพวกเจ้าแล้วก็คงไม่ว่างป่วนแล้วแหละ
พวกเราอุตส่าห์ยอมมาด้วยแล้วเจ้าต้องเป็นลูกผู้ชายตัวจริงให้ได้นะเอ้าฝากเนื้อฝากตัวเพื่อเป็นภาระด้วยนะเจ้านาย
นายน้อยครับ ยังไงกันล่ะเนี่ย
เผชิญหน้าด้วยจิตวิญญาณของตัวเอง จนกลายเป็นมิตรในที่สุด เหมือนอย่างท่านกับซุนเซ็กยังไงล่ะ ซุนกวนลุกขึ้นยืนได้แล้ว ในฐานะประมุขแห่งกังตังเขาได้เดินก้าวแรกออกไปแล้วจะดูอยู่หรือเปล่าซุนเซ็ก
ความกล้าที่แท้จริงที่พี่ใหญ่พูดถึง วันนี้ข้ารู้สึกว่าข้ามองเห็นมันบ้างแล้ว ตัวข้าจะลองพยายามดู พี่ใหญ่
เล่าปีบรรลุสัญญาที่ให้ไว้กับราษฎร SD กันดั้มสามก๊กตอนต่อไปเล่าปีคืนถิ่น